ต้นอะไรอะนะ
เรคคอร์ดละ
เล็กอะไม่เป็นไร พยายามเบาเบา เบาหน่อย ตรงที่ข้างๆอันนี้ไม่แบบว่า ไม่รอด 100% เท่าไหร่นะดูดิ แต่ว่าแบบ น้ำมันไม่ได้คึงเยอะไงแล้วตรงกลางนี่คือแบบโอเคละ ไม่รอดหมดละ
ปากงามดีเหมือนกันนะเราเนี่ย
มีของเราด้วยนะ ที่ตายหรือเปล่า
ที่ตายนี่หมายถึงของเราหรือของดาว
ของเรา นี่แพนมา น่าเดินไปดูพริกก็ได้โอ้ยพริกโตแล้ว ทำไมนายไม่ดูอ่ะ
ไม่รู้จะแปลอะไร
ใช่ไหม ต้นหนอนเยอะเลยนะต้นหนอนหญ้า
ตาย ตายตายใครปักอ่ะ
ไม่รู้เราหรือเปล่า
ใช่ใช่
แหมที่ดีๆเอาก็ตัวหมดอ่ะ
ใช่ดิ
โอ้ย เดี๋ยวไปดูพริกเดี๋ยวพาไปดูพริกมะละกอต้นใหญ่ใช่ ต้นเนี้ยใหญ่ แต่ต้นนั้นอะ จี๊ดนึง
มันรัก
ไม่ตายก็บุญละ นี่พริกแบบไม่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนไปเยอะ เราไม่ได้มา4 วันได้ปะไม่ถึงอาทิตย์นะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ถึงเหรอหรือว่าเกิน ดูดิต้นเนี้ย พริกสวยเลย แล้วก็พริก
ไม่ได้มาเกือบอาทิตย์นึงแล้วแหละ
น่าจะเกือบอาทิตย์นะ เดี๋ยวตรงนี้นะปลูกได้อีก จะเอาพริกมาลงก็ได้หรือไม่เอาไม่ลงก็ได้แบบเท่านี้พออะไรเงี้ย สวยนะ ราดำ ตัดขายได้ละ <laughs> นี่พริก ตอนแรกก็ตายแหล่ไม่ตายแหล่ แต่ต้นนั้นยังเหมือนเดิมนะ ต้นนี้ สองต้น ตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่าต้นที่แบบ งามเลยอะ คืออันนี้ คือต้นนู้น เพราะว่า ได้น้ำดีมาก ตรงนี้ก็สวยโอเค เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแปลงพริกแห่งหนึ่ง ตอนแรกปลูกโพดข้าวโพดก็แบบถอนทิ้งหมดแล้ว โอ้ มันก็คือแบบไอ้นั่นเลยนะแตกยาว จากแบบ หมุดเล็กๆก็ยาวแบบนี้ละ ก็งามอยู่นะ เด็ดยอดไหม ไม่ได้แบบตัดอะไม่ได้ตัดขาย สวยดีนะ แต่ได้ไม่ได้ฉีดยาอะไรบ้างกำจัดแมลง ถอนหญ้า ดูต้นนี้ โอ้ยต้นนี้สงสัยเราจะไว้ทำพันธุ์เหรอ มันก็เลยไม่ค่อยใหญ่ หรือเราจะเด็ดดอกออกดีไหม คิดไม่ออกเลยว่าจะทำไงดี ฝั่งนู้นก็มี
ไม่ช่วยไหม
ช่วย คิดยังไง
ถอนแม่งให้หมด
ถอนนะ
เออ
ทำไมโหดร้ายจังเลย
ถอนให้มันจบๆไปสงสารเพื่อน
<laughs> คิดไม่ออกอยู่
เออคิดไม่ออก
เฮ้ย ใจดี จัดจัดจัดหนักเลยนะ คนอะไรใจดีขนาดนี้
คนแบบมึงอ่ะ
อู้ ดูนั่น <laughs> คือแบบ <laughs> ตอนแรกมันเตี้ย เข็มตาตุ่ม ผักอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ ตอนแรกเข็มตาตุ่ม ตอนนี้สูงละ
อ่า
เด็ด
หนามกลอย เอาดอกไว้ป่ะ
เอาออก
พูดเองนะ
เดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้เป็นบางดอก
อยากกินขนมจีนอ่ะ
งาม
อืม
งามแต่เรา ไม่ต้องกลัวยา เว้นแต่จะมีคนมาลักฉีดให้ ใจดี
ไม่มีหรอก ไม่มีใครใจดี
เดี๋ยวเราจะไว้อันที่ใหญ่ๆพวกนี้แหละ
มีอะไรจะบอก
ใช่ไหม
ให้ ไว้ก่อน
อันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ก็ยังดีเนาะ น่าจะรอดแหละเดี๋ยวต้องรดน้ำไปต่ออีกสัก อาทิตย์สัก 4-5 วันอะไรเงี้ย ตรงนี้ไม่รู้รอดหรือเปล่าเราใส่หัวมัน น่าจะไม่รอดแล้วเพราะมันยอดอ่อน ผักบุ้งก็เก็บไป ผัดมาม่าได้นะทุกคนต้มมาม่า ไอ้ตรงข้างมันมาก่อนไง มันคนละไอ้นั่นไง กิ่งคนละพันธุ์กันด้วยนะ ไม่แน่เป็นเพราะตรงกลางกลาดเพราะไม่โดนแดดหรือเปล่าวะ มันคนละพันธุ์กันเนี่ย อันเนี้ยเป็นพันธุ์จากต้นนี้
อืม
ต้นแบบ มันแข็งแรงกว่านะส่วนพันธุ์เนี้ยมันเป็นพันธุ์จากต้นอวบ
อืม
มันใช้กิ่งอวบอะเข้าใจปะ
อืม
มันก็เลยบางทีมันก็ ต้องใช้กิ่งกลาดนะ ถึงจะดีกว่าบางที นึกออกไหม คืออันเนี้ยถ้าตัดอะปักก็แบบรอดยากเพราะว่ามัน ไม่ค่อยแก่เข้าใจปะ มันเป็นอ่อนอะ ตัดดอกไปก่อน ให้มันยอดได้โตเต็มที่ ดินตรงเนี้ยมันนิ่มมาก มันเป็นดินแบบ ถั่วพืชอะ ดินแบบถั่วพืชอะไรเงี้ยมัน ไว้ต้นนี้ก็ได้ข้างหน้า เดี๋ยวไว้ต้นนี้ก็ได้ ต้นนั้นตัดเลย
อะไร
ตรงเนี้
กูจะหันหัว
ยตัดตรงนี้ตัดเลยตรงนั้นอะไว้ต้นนั้นต้นเดียว
กูจะหันหัว
เห็นปะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแบบไว้หลายต้นก็ไม่ได้ นั่นหรอก เสียดายอีกเดี๋ยวพอมันงามอ่ะ
อืม
พอต้นอื่นไม่งามงามงาม เสียดายอีกรอดแล้วต้นนี้ไม่ตายแล้วตอนแรกก็แบบโดนจอบฉกไป
โดนได้น้ำด้วยแหละช่วงเนี้ย
นั่นนะต้นข้างหน้าก็มีดอก
ถ้าเกิดแบบ อะไรนะ เราไม่มาก็4 วัน 5 วัน 7 วันก็ไปแล้ว ฝนก็ไม่ตกเลยอ่ะมันก็ตาย
ใช่นี่มันแบบโชคดีได้น้ำ
เพราะว่าที่นี่ร้อนมากไม่ได้ร้อนเหมือนธรรมดา
มีพริกก็ไม่กี่ต้นหรอก ไม่เท่าที่บ้านที่บ้านเขาไว้เยอะ
ว่าแต่มึงทำอะไรอยู่
ถ่าย <laughs> ตากล้องอ่ะ เป็นนักแสดงบ้างตากล้อง มีอีกดอกฝั่งนี้
ขี้เกียจแล้ว
นี่เหมือนอีกไม่นานก็เหมือนตัดขายได้แบบจริงจังแล้วนะ ตรงนู้นก็คือแบบ สวยละ ข้าวโพดเหลือสองสามฝักอะไม่รู้จะได้กินจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ากินเล่นๆ <laughs> เพราะว่ามันโดนหนอนกินอะต้องมาแย่งจากปากหนอน แมลงภู่เฮ้ยนายเหมือนต้นเนี้ยต้องตัดกิ่งอะต้นนี้ เราเห็นเหมือนแบบกิ่งมันเหี่ยวอะไม่รู้เป็นเพราะหนอนหรือเปล่า คือที่อยู่ตรงกลางเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงนะนายมันเป็นสีเขียวอ่อนนะอันนี้มันสีเขียวแก่ น่าจะเป็นเพราะมันแบบต้นมันอ่อนอะมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรง ยอดอ่อนแบบเอามาปักอะไรเงี้ย แต่เนี้ยเป็นใช้ยอดที่แบบราดๆอะของพวกเนี้ยเอามาปักแล้วมันก็แข็งแรงดีอะไรเงี้ย
มาอีกแล้ว
ตามมาหลอกหลอน หันหน้ามาบ้าง
ฮะ
เออหันหน้ามาหันข้างมาได้ ยังอีกหลายต้น ไม่ได้มาถ่ายหลายวัน นี่ไอตรงกอหญ้านี่มันยุบลงนายเห็นไหมเหมือนมันย่อยสลายลงมาไหนวะ
สงสัย
ถ้าแบบเราถากอีกก็ได้นะข้างหลัง มันเหมือนดูแบบยุบกว่าเดิมอะโดนฝนมั้งจะได้ถากแบบต้นไม้อยู่ใกล้ๆกันไม่ต้องไกลเลย ได้แบบว่ารดน้ำหรือว่าแบบทำอย่างอื่นไม่ยากเกิน แล้วว่าแบบก็ดินไม่ได้เยอะนะ นี่ต้นนี้
พอละขี้เกียจ
ทำต่อไป
ขี้เกียจไหนก็ไม่ได้เลย
<laughs> มันมีไอ้ที่ใบเหี่ยวนั้นตัดไปทั้งใบเลยนะทั้งกิ่งให้ยาวหน่อยเพราะใบมันเหี่ยวตัดไปเลย เพราะว่าแบบ เดี๋ยวมันทำตายทั้งต้น มันไม่รู้เหมือนเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
กินน้ำดิถ้าเขาถือมีดเหมือนจะเอาไปแทงใครอ่ะเขามาพูดอะไรสักหน่อยเงียบมาก
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
ทิ้งเงียบกริบเลย
ตอนเป็นคนถ่ายเราก็พูดได้เรื่อยเราไม่เหนื่อยอะไร พอเริ่มเดินเราก็แบบหอบแค่เราเป็นหมาหอบแดดอะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ตรงนี้ ข้างบนจะงามกว่า เพราะข้างบนมันได้น้ำ หลุมมันดีกว่า นี่หลุมแบบว่า หลุมน่าสงสารนิดนึง เพราะขุดเยอะไม่ได้ ตอนวันนั้นแบบ ดินมันยังแข็งอยู่ เดี๋ยวดูต้นนั้น ต้นนั้นต้องตัดทิ้งเลย น่าจะเป็นรังหนอนอะ
โยนตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยว
ไม่โยนไปข้างหลัง
เดี๋ยวสิคะ
ค่ะ
จะตัดแต่งพันธุกรรม
ยุงกัด
โอเค ดูลง ดินแข็ง ส่วนนี้ทิ้งโลด
ไปไหนต่อ บอกด้วยดิ
ตรงนี้หมดแล้ว ไม่ได้ตัดอะไร ไหนตา
เขาก็เหนื่อย
เจ็ดแปดต้นได้มั้ง พริก มาถ่ายข้างหลังให้เห็นตรงใกล้ๆบ้างไหม เกลียด <laughs> สุดยอดเลย เหมือนกันเลย
ใจก็อยากไป แต่ร่างกายมันไม่ขยับ
<laughs> เหมือนกันเลย ทั้งตากล้อง ทั้งนักแสดง ทั้งอะไร ขี้คร้านพอๆ กันเลย
ขอบคุณ ตากล้องถ่ายให้ก็เก่งแล้ว อย่าบ่นเยอะ โอเคนะ
ขยันทั้งคู่อ่ะ
เออ
นักแสดงก็ขยัน ตากล้องก็ขยัน ขี้คร้านตัวเป็นขน
ทำต่อไป
เห็นมันมีพริกอยู่ก็เลยเอามาลง เดี๋ยวแบบวันที่ฝนตกมันจะได้งามๆ ขึ้นๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป เห็นข้างล่างงามไง หายใจไม่ออก อ้วนเกินขนาด
ลดไหมล่ะ
มันก็ลด แต่ชานมไข่มุกวันละสองสามแก้ว
นั่นเขาเรียกว่าลด แต่บ่นว่าเสื้อผ้าใส่ไม่ได้นะ
อยากลด แต่ชานมไข่มุกวันละสองสามแก้ว
เดี๋ยวเถอะ
ยังเอาอยู่ไหม
อะไรอะ คนหรืออะไร
คน สะดุดอะ เห็นอยู่ ปลูกแบบว่า รักธรรมชาติมาก มาหาหลุมศพของพริก พริกตายที่นี่หลายหลายศพแล้ว
โคตรเก่งเลยว่ะ ใช้จอบมือเดียว
<laughs> ต้องแบบ ต้องรู้ด้วยว่าใคร
โอ้โห
ถล่มต้นยางไว
ขิงเก่งมาก
มาเป็นไร่ๆ อ่ะ
จริง เป็นสวนๆ นะ
โอเค จบ